ใครมีอาการนิ้วล็อก พังผืดรัดเส้น มีอาการกำแบมือลำบาก อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ท่าเหล่านี้เป็นวิธีการบริหารมือง่ายๆค่ะ พวกเราสามารถทำตามได้ทันที วันละ1นาทีก็เห็นผลแล้วค่ะ จะช่วยรักษาปลอกหุ้มเอ็นอักเสบ เพิ่มการขยับตัวของข้อนิ้วและข้อมือได้ด้วยค่ะ การฝึกมีทั้งการไหว้และการไหว้แบบกลับด้านค่ะ คือการชี้นิ้วมือลงและขยับในทิศทางต่างๆ การยืดทั้งข้อมือหลังมือและฝ่ามือก็สำคัญสุดๆเลยค่ะ ท่าเหล่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อที่อยู่ภายใต้ชั้นลึกของมือและสลายพังผืดได้ด้วยค่ะ ใครที่มีอาการแบบเสียวแป๊บจี๊ดและมือเป็นก้อน เราสามารถใช้ลูกบอล ลูกเทนนิส หรือกระปุกครีมนะคะ ในการนวดคลึงเพื่อสลายจุดกดเจ็บได้ค่ะ ฝึกตามและกด follow ครูตู่ไว้จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะคะ